วันนี้เราอยู่กันที่โรตีบังบ่าวนะคะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้ก็สั่งมีข้าวหมกไก่นะคะ แล้วก็ หอยทอดค่ะ ก็ โรตีไข่ชีสนะคะ แล้วก็ สเต็กไก่ค่ะ นี่ค่ะน่ากินมากค่ะ อันนี้คือโรตีกระเบื้องค่ะ น่ากินมากๆเลย แล้วก็มาลองชิมกันเลยนะคะ
แล้วก็ต้องชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าในแบบชุมชนเขาถ้ามันมีปัญหาเรื่องแบบนี้ เขาต้องเป็นคน
อันนี้โรตีไข่ชีสค่ะโรตีไข่ชีสค่ะ
เขาต้องทำมา
มีนมกับน้ำตาลนะคะ
มันต้องชัดเรื่องนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็น
โอ้มีชีสค่ะ
นะ เพราะว่าอย่างนี้นะถ้าคนที่เป็นหนี้
ใหญ่มาก
การหนี้สัญญาเนี่ยด้วยการหนี้คือ
หวานมันค่ะ
ตั้งแต่ปีแรกที่ปัจจุบัน ก็สัญญา เช่นปูน มา มันต้องปรับปรุงที่เดิมถ้าปรับปรุงแล้วก็ที่สมัครไปแค่ใบตาย เพราะอันนี้เขาต้องคำนวณว่า ที่ดีที่เสียไปหมดเลย
อันนี้เป็นสเต็กไก่นะคะ
ไม่พอค่ะ แล้วก็บอก
อร่อยค่ะ
ใช่แล้วถ้าเหมือนแบบ ของใช้ของสมัครจริง3 เดือน
ก็มีขนมปังด้วย ใช่จิ้มหรือเปล่าไม่รู้
แล้วเวลาเขามาจี้คุณ แล้วข้างบนมันก็มีระยะเวลา ว่า
อร่อยค่ะ
เดือนนี้ เอาข้างล่างนะพอข้างบนข้างบน ไม่ช้า มากเนี่ยใครทีนี้
ต่อไปนะคะหอยทอดค่ะ
แต่ทีนี้เขาก็โทษใครล่ะ เนี่ยเงิน
แบบนี้เลย
ใช่เพราะว่า
หอยทอดค่ะกรอบมากเลย อร่อยค่ะ ไปนะคะ
ได้เพราะว่า
โรตีกับเบื้องค่ะ อร่อย ค่ะ ไปนะคะข้าวหมกค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง Pomchannel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ